สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายกันค่ะ คำถามสำคัญในวันนี้นะคะ ทำไมนักเรียนจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเองด้วยคะ วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายของคำว่าอาหารกันก่อนนะคะ อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกายได้อย่างปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ วันนี้ครูมีตัวอย่างอาหารชนิดต่างๆมาให้นักเรียนดูกันค่ะ โดยอาหารหลักที่เรารับประทานกันในชีวิตประจำวัน จะสามารถแบ่งได้เป็น 5 กลุ่ม หรือเรียกว่าอาหารหลัก 5 หมู่ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง หมู่ที่ 1 ได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วชนิดต่างๆ หมู่ที่ 2 ได้แก่ ข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาล และอาหารแปรรูปจากแป้งค่ะ หมู่ที่ 3 ได้แก่ พืชผักชนิดต่างๆ หมู่ที่ 4 ได้แก่ ผลไม้ชนิดต่างๆ และสุดท้ายหมู่ที่ 5 ได้แก่ ไขมัน และน้ำมันจากพืชหรือจากสัตว์ค่ะ โดยในอาหารหลัก 5 หมู่นั้น จะมีสารอาหารที่สำคัญอยู่ 6 ประเภท ได้แก่อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ประเภทที่ 1 ได้แก่น้ำ 2 โปรตีน 3 คาร์โบไฮเดรต 4 เกลือแร่ 5 วิตามิน และ 6 ไขมันค่ะ โดยในสารอาหารแต่ละประเภท ยังแบ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงาน และสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน เราไปดูวิดีโอเรื่องปริมาณพลังงานในสารอาหารกันเลยค่ะ นักเรียนดูวิดีโอเรื่องปริมาณพลังงานในสารอาหารกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาสรุปกันค่ะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะ สารอาหารสามารถแบ่งได้เป็นกี่ประเภทคะ คำตอบคือ 2 ประเภทค่ะ ได้แก่ สารอาหารที่ให้พลังงานและสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน โดยสารอาหารที่ให้พลังงานได้แก่ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ส่วนสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน ได้แก่ วิตามิน แร่ธาตุ และน้ำค่ะ ทีนี้เรามาดูสารอาหารที่ให้พลังงานกันค่ะ ว่าสารอาหารแต่ละประเภทให้พลังงานกันเท่าไหร่บ้าง โดยสารอาหารที่ให้พลังงานจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทนะคะ คือ 1 โปรตีน 2 คาร์โบไฮเดรต และ 3 ไขมัน โดยโปรตีน 1 กรัมจะให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 1 กรัมให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ เท่ากับโปรตีนเลยค่ะ และไขมัน 1 กรัมให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ เยอะที่สุดเลยนะคะ อันนี้ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมีวิดีโอ สอนวิธีการคำนวณพลังงานในสารอาหารให้นักเรียนดูค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานกันนะคะ สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานได้แก่พวกวิตามินและเกลือแร่ เกลือแร่หรือแร่ธาตุตัวเดียวกันนะคะ ซึ่งวิตามินและเกลือแร่เป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการในปริมาณที่น้อย แต่ก็ไม่สามารถขาดได้ค่ะ เพราะถ้าขาดอาจทำให้ร่างกายของเราผิดปกติ หรือเกิดโรคต่างๆได้ค่ะ เราไปดูกันนะคะ วิตามิน สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 พวกค่ะ ได้แก่วิตามินที่ละลายได้ในน้ำ ได้แก่วิตามินซี และวิตามิน B1 B2 B12 ค่ะ อีกพวกหนึ่งคือวิตามินที่ละลายได้ในไขมัน ได้แก่วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K วิธีการจำง่ายๆ นักเรียนเอามาเขียนตอบกัน มันจะอ่านว่า A เด็ก ซึ่งวิตามิน A D E K A เด็ก เป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมัน อันนี้คือวิธีการจำนะคะ ต่อไปเรามาสรุปภาพรวมความรู้ในวันนี้กันค่ะ ว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง เรื่องที่ 1 อาหารหลัก 5 หมู่ จำได้ไหมคะเด็กๆ อาหารหลัก 5 หมู่ มีอะไรบ้าง นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ เรื่องที่ 2 เรื่องสารอาหาร สารอาหารจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภทนะคะ คือสารอาหารที่ให้พลังงาน และสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ ว่าสารอาหารที่ให้พลังงานมีอะไรบ้าง และแต่ละประเภทให้พลังงานกี่แคลอรี่บ้างคะ และสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานมีอะไรบ้าง กลับไปทบทวนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการบ้านเพื่อทดสอบความเข้าใจในสัปดาห์นี้ค่ะ โดยครูจะมีการบ้านให้นักเรียนทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การบ้านข้อที่ 1 คุณครูจะมีรูปมาให้นักเรียนนะคะ และมีช้อยมาให้ทั้งหมด 6 ช้อย 6 รูป ให้นักเรียนนำชื่อสารอาหารที่ครูกำหนดให้เติมลงในช่องว่างใต้ภาพอาหารให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ครูจะให้ภาพอาหารมานะคะ ให้นักเรียนดูภาพและวิเคราะห์ว่าส่วนประกอบของอาหารชนิดนี้มีสารอาหารประเภทใดบ้างค่ะ อย่างเช่นข้าว เป็นสารอาหารประเภทใดคะ กลับไปดูนะคะ ข้าวคือคาร์โบไฮเดรตถูกต้องไหม นักเรียนก็เติมลงไปได้เลยนะคะ และข้อที่ 3 ให้นักเรียนคำนวณปริมาณพลังงานของอาหารที่กำหนด โดยครูกำหนดอาหารคือข้าวผัดหมูนะคะ มีพลังงานทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูตัวอย่างคลิป ที่คุณครูสอนคำนวณปริมาณพลังงานของอาหารนะคะ ในข้อนี้นะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนตอบกันนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะคือ 1. กระดาษเปล่า 1 แผ่น 2. ปากกาค่ะ อันดับแรกนักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปให้นักเรียนลอกคำสั่งข้อ 1 ค่ะ ข้อนี้ไม่ต้องวาดรูปนะคะ ให้นักเรียนทำตามโจทย์เลยค่ะ 1.1 ภาพคือนม นักเรียนเขียนแบบนี้เลยนะคะ นมให้สารอาหารประเภทจุดๆโปรตีน ถูกต้องไหมคะ นักเรียนก็เติมลงไปคำว่าโปรตีน นะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ข้อต่อไปนักเรียนก็เขียนแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปข้อ 2 ให้นักเรียนลอกโจทย์มานะคะ ลอกตารางให้เรียบร้อย แล้วก็เติมคำตอบลงไปในช่องว่างที่ครูกำหนดนะคะ และข้อ 3 นะคะ นักเรียนลอกโจทย์ลงไปและก็แสดงวิธีการคำนวณด้วยนะคะ สิ่งสุดท้ายที่ลืมไม่ได้คือ ชื่อ ชั้น แล้วก็เลขที่นะคะ ทำให้ครบทั้ง 3 ข้อแล้วถ่ายรูปส่งครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปและเนื้อหาหน้า สวัสดีค่ะ